ก็สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเพลี้ยบุกต้นองุ่นครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ ตายไปแล้วหนึ่งต้น เพลี้ย นี่ก็เพลี้ย ถ่ายถ่ายถ่าย นี่ก็เพลี้ยเพลี้ยเพลี้ย อันนี้ก็เพลี้ยครับ ทั้งเพลี้ยทั้งหมดครับ นี่ นี่ครับทำให้ยอดองุ่นตายไปแล้วครับหนึ่งยอด เยอะมากครับตัวนี้เดี๋ยว เทสโดยการ เอาน้ำเกลือลดครับ นะครับผมน้ำเกลือน้ำเกลือ น้ำเกลือลดเดี๋ยวมาดูว่า มันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับผม ฉีดน้ำเกลือ
ถ้าเพลี้ย
น้ำเกลือผสมน้ำครับ
ถ้าเพลี้ยมันตายมดมันจะไม่มี เพราะว่ามดมันมากินน้ำเลี้ยงเพลี้ย
เพลี้ยมันเยอะมากเลยอ่ะนี่ นี่ ทั้งเพลี้ยทั้งมดเลยกำจัดยากมาก มดดำ
ครับ
เดี๋ยวพี่ฉีด ฉีดหมดยังมันหมดยัง
กำลังมองหาอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมารืนเดี๋ยวมาดู ว่ามันจะหายหรือเปล่า เนี่ยพี่พี่ต้นฝั่งนี้ดิ นี่ นี่เออนี่เห็นไหมนี่เต็มเต็มเลยเยอะมาก มันมาเป็นรังเลยอ่ะ เดี๋ยวดูครับนี่ รังมด ที่เด็ดออกไป เต็มเลยครับเนี่ย มันบุกมาเป็นรังอย่างนี้เลยครับ นี่ตรงนี้เนี่ย
โอ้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 มดกัดมดกัด
มดเยอะมดเยอะ
โอ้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  หลบเร็วหลบเร็วมดกัดเร็วเร็วหลบเร็วหลบเร็ว
นี่ผมรังมดมัน มันอยู่ครับผมนี่เห็นไหมครับ มันอยู่กันเยอะมาก เห็นชัดหรือเปล่า อันนี้ครับ มดนะมดนะ
ได้
นี่ครับ
นี่ค่ะ นี่
เยอะมาก
ทางรถ
เราต้องเด็ดทิ้งครับเด็ดใบมันทิ้ง เนี่ยผมเด็ด ปึ๊บ ทิ้งไปครับ
ไม่ว่าน้องไก่
เด็ดทิ้งไปครับ
น้องไก่
ครับ หลังจากที่เราใช้น้ำเกลือ ฉีดพ่นนะผมเพื่อฆ่าเพลี้ยผม ผ่านไปหนึ่งวันนะผมผลลัพธ์ที่ได้คือนี่ครับ ใบองุ่น เหี่ยวครับ น่าจะด้วยความเค็มของน้ำเกลือผมทำให้ ใบองุ่น เกิดการเหี่ยวน่าจะรับความเค็มไม่ไหวครับผม แล้วก็เพลี้ยผมดูแล้ว เพลี้ยก็ยังอยู่นะผม ยังอยู่อยู่ ก็เหี่ยวไป บางจุดถ้าบางจุดก็ไม่เหี่ยวครับอย่างนี้ก็เหี่ยวไปครับ นี่เหี่ยวไป เพลี้ยก็ยังอยู่ครับนี่ ต้องใช้มือหยิบออก สรุปก็คือ น้ำเกลือ ไม่ได้ผลนะผมว่า เพราะมัน มันไม่ได้ตายเลย เพลี้ยหรือว่ามดก็ไม่ได้ไปเลย แต่ว่าใบองุ่นเหี่ยวครับ หยิบออก หลายจุดผมฉีดไปหลายจุดอยู่นะ อันนี้ก็เหี่ยวครับฉีดไป ถามว่าได้ผลไหม คิดว่า ไม่น่าจะได้ผลนะ เพราะเพลี้ยก็ยังอยู่ครับ ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ละ ไม่ได้ผล การทดลองใช้น้ำเกลือลด ไม่ประสบความสำเร็จครับ ก็ใครที่คิดจะทำเหมือนผมอยู่ก็ดูผมเป็นตัวอย่างครับผม ไม่ work นะใช้น้ำเกลือ หรือผมอาจจะ จริงๆเขาใช้ความเข้มข้นสูงสุดแล้วนะผมก็คือถุงหนึ่งเลย ใส่ถุงหนึ่งต่อน้ำประมาณสามลิตร เกลือหนึ่งถุงแปดบาทต่อน้ำสามลิตรฉีดพ่นเข้าไปครับผม ไม่ได้ผลนะ เดี๋ยวผมจะมาลองวิธีใหม่ครับ เดี๋ยว ติดตามดูข้างหน้าครับผมว่า วิธีใหม่มันจะได้ผลไหม วิธีใหม่ก็คือ น้ำส้มสายชู กับยาเส้นครับผม หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วมาฉีดพ่นดูครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ การทดลองครั้งที่หนึ่งล้มเหลวครับ ในการไล่เพลี้ยก็ เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้กันนะผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ